สวัสดีครับ วันนี้มา สาธิตและอธิบายการ ตั้งค่า เครื่องสแกน QR Code ใช้สำหรับพวกเครื่องซักผ้า เครื่องแลกธนบัตร ทดแทนเครื่องหยอดเหรียญแบบ รุ่นเดิมๆ รุ่นเก่าๆ โดยเราไม่ต้อง ใช้กะเหรียญ เราใช้การสแกน QR Code แล้วรับเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราได้เลยนะครับ มาดูการใช้งานนะครับ เครื่องตัวนี้จะมีโหมดให้เลือกอยู่ สาม โหมดนะครับ โหมดซักผ้า โหมดอบผ้า แล้วก็โหมดทั้งซักทั้งอบ กรณีเราต้องการเข้าไป set up ค่าต่างๆของเครื่องนะครับ ที่เราเลือกที่ปุ่ม Set up นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ซึ่งรหัสผ่านตัวนี้ เราสามารถ ตั้งค่าหรือเปลี่ยนแปลงค่าได้ภายหลังนะครับ ในที่นี้รหัสผ่านเริ่มต้นจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้เราคีย์เข้าไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ ตกลงนะครับ ถ้าเราใส่ผิดมันจะขึ้นว่า incorrect นะครับเราลองแล้วเราใส่ใหม่อีกทีนึงนะ เราให้เราลบ ลบ incorrect นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ใหม่นะครับลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับถ้าเป็นห้านี่ไม่ได้นะครับ เราลบออกอันหนึ่งนะครับ แล้วสลัดลบกลับไปแล้วเราใช้เครื่องหมายถูกนะครับ ถ้าเราใส่ ค่าต่างๆถูกต้อง มันก็จะเข้าไปที่หน้าจอสำหรับ setup นะครับ ตัวนี้จะมีการตั้งนะครับ แรกเป็น ตั้งสำหรับซักผ้านะครับ ว่ากี่บาทครับ แล้วถ้าเราต้องการให้มันจับเวลาในการซักผ้าก็ให้ใส่ค่าตรงนี้เป็นเวลานะครับ ที่เลขศูนย์ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นค่าศูนย์ก็คือ มันจะ อ่านเซ็นเซอร์ จากหลอดไฟว่าเครื่องซักผ้ามีการซักเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราใส่ค่าเป็นเวลาเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเครื่องซักผ้าจะตัดการทำงานนะครับ อันที่สองก็เป็นการอบผ้านะครับ ผ้าก็เช่นเดียวกัน ถ้า เราจะตั้งว่าเก็บเงินค่าอบผ้ากี่บาทนะครับ เก็บเงินค่าอบผ้ากี่บาท ในที่นี้ตั้งเป็น สี่สิบห้า บาท ถ้าเราใส่เลขศูนย์ก็จะ ใช้อ่านหลอดไฟ ใช้การอ่านหลอดไฟ สมมติเวลาซักอบผ้าเสร็จจะมีหลอดไฟขึ้นมาแสดงนะครับ แสดงว่าอบผ้าเสร็จแล้วเครื่องจะทำงาน เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ แต่ถ้าเราต้องการใช้โหมดตั้งเวลา เช่นตอนนี้อบผ้าผมตั้งเวลาอยากจะตั้งเวลาโดยใช้ค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ผมก็ตั้งไป หนึ่งร้อย ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นอ่านว่าถ้าเกิดอบผ้าถึงเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็จะหยุดนะครับ โหมดที่สามนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นการทั้งซักทั้งอบนะครับ ให้ตัวทั้งซักทั้งอบนี้มันจะเอาค่าข้างบน เป็นจำนวนเงิน ทั้งซักทั้งอบนี้ แปดสิบ บาทนะครับ เป็นค่าซักบวกค่าอบ ส่วนเวลาจะส่วนเวลาหรือว่าใช้เซ็นเซอร์ในการจับการเปิดปิดของ ของการทำงานเสร็จของเครื่องซักผ้า เราก็ใส่ค่าตรงนี้เหมือนกันครับ ถ้าใช้เวลาก็ใส่ค่าที่ไม่เป็นศูนย์ แต่ถ้า ไม่ใช้เวลาก็ใส่ค่าจำนวนเวลาตรงนี้เป็นนับหน่วยเป็นนาทีไปนะครับ ส่วนตัว ถ้าค่าต่างๆ ค่าฟังก์ชันซักหรือฟังก์ชันอบ ถ้าเครื่องเราไม่มีฟังก์ชันซักหรืออบ ให้เราใส่ค่า ฟังราคาซักหรืออบเป็นศูนย์ เมื่อผู้ใช้กดกดซักหรืออบเป็นศูนย์เนี่ย เครื่องจะไม่ทำงานซักหรืออบให้นะครับ ไม่ไม่ทำการ เข้าไปโหมดสแกน QR Code ให้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นค่า password นะครับ ถ้าใส่ค่าว่างๆ ก็แสดงว่าใช้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง password ถ้ามีการใส่ค่าใหม่นะครับ เป็นตัวเลขใหม่ตรงนี้นะครับ เช่นผมต้องการเปลี่ยน password เป็น ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ผมก็ใส่ตรงนี้เป็น ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ มันก็จะ password ในการทำงานครั้งต่อไปก็จะเป็น ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ โหมดนี้ จะมีโหมดให้ทดลองอยู่ สอง อัน ก็คือว่าเป็นโหมดเปิด power นะครับ เครื่องก็จะเปิด power ออกมาครับ ถ้าโหมดกดอีกทีนึงปิด power เครื่องก็จะปิดหน้าจอเห็นไหมครับ ตัวนี้จะใช้ได้กรณีที่เราต้องการ ทดสอบการทำงานของเสื้อผ้า แล้วเราต้องรู้ password เข้ามาหน้าจอเมนูนี้ก่อนถึงจะสามารถสั่งให้เครื่องทำงานได้โดยไม่ต้องเสียเงินนะครับ ส่วน Play นี่ก็ปุ่ม Play นี่ก็เป็นการให้กดซักนะครับทำงานได้โดยไม่ต้องเสียเงินเช่นกันนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ เอาไว้สำหรับให้ช่าง setup ดังนั้น password เราห้ามไปบอกใครนะครับ ไม่งั้นลูกค้าอาจจะ ทำการใช้งานฟรีได้นะครับ เมื่อเราทำตั้งค่าต่างๆเสร็จหมดแล้วให้เรากด save นะครับ กด save ก็จะเป็นการบันทึกค่า password อันใหม่ ค่าเวลาค่าอะไรต่างๆ ที่เราค่าจำนวนเงินค่าอะไรต่างๆ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เครื่องก็จะใช้อันใหม่นะครับ ถ้าเราลืม password ต้องติดต่อบริษัทอย่างเดียวนะครับ ว่าจะสามารถดู password อัน อันใหม่ได้ไหมหรือมีวิธีการ reset password อย่างไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นความลับข้อมูลนิดนึงนะครับ เมื่อเราทำเสร็จเรากด save นะครับ โอเค กด save ปุ๊บ เครื่องก็จะ save ค่าต่างๆมาให้เราเรียบร้อยนะครับ นะครับ ตอนนี้เราจะซักอบ จะทั้งซักทั้งอบยังไงก็ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าเราเข้าไป setup ใหม่เห็นไหมครับ password เราเปลี่ยนไปแล้ว เราจะใช้ password เดิมไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใช้ password เดิมเห็นไหมครับ แบบนี้มันจะขึ้นว่าผิดพลาดนะครับ เราต้องใช้ password อันใหม่นะครับ เข้าไปนะครับ ถึงจะทำงานได้นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ password ใหม่ไปนะครับ โอเคครับสำหรับการทำงานสาธิตการตั้งค่าก็หมดแค่นี้ ใครสนใจเครื่องสแกน QR Code ทดแทนเครื่องหยอดเหรียญแบบเดิมๆนะครับ ติดต่อที่ข้อมูลตามวิดีโอข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ